สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องเสี่ยโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์นะคะ วันนี้พา เอฟ ซี มาดู ผลงานของจารย์ออสค่ะ ขุดสระ นี่ค่ะ เจ้าของที่บอกทำเท่าที่จะทำได้นะคะทุกคน เนื่องจากมันทำยากมากนะคะ ว่าถ้าเป็นงานทอยนี่ก็สบายเลยแต่ มันทอยไม่ได้นะคะ มันติดอย่างเดียวคือมันทอยบ่ได้ โอ้ น้ำเยอะแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานแมคโครนะคะ งานเจ้าเศรษฐี อย่างเดียวนะคะ เหลือ อ่า เสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ก็ มา วันนี้ก็จะ วางท่อนะคะ วางท่อ อันนี้คือ ทำให้ฟรีนะคะ วางท่อ แล้วก็จะทำการย้ายออกเลยนะคะ ที่แรกก็ว่าจะเอาดินพวกนี้นะคะ ออกไป เททางนู้นทางฟาร์มฝั่งนู้นนะคะ แต่มันไปไม่ได้ ก็เลยเอาอย่างนี้เอาเป็นงานแมคโคร ให้เอาดินมาร่วมโตบังกันนี่ค่ะ มามาร่วมโตบังนี่เดียวกันเนี่ย แล้วก็ให้แมคโครเกียร์เกียร์เกียร์เป็นคอกควายนะคะ อันนี้เป็นฟาร์มควาย อันนี้อาจารย์ออสก็กำลังจะวางท่อนะคะ วางท่อเสร็จก็จะทำการย้ายนะคะ ย้ายไปขุดต่อ ต่อไม้ ขาตั้งจ้า ตาขาตั้งเด้อ ขาตั้ง อ้าวโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แฟนก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ